สะภะคะวะโต
ไม่ต้องเปิดธรรมะหรอก
อะระหะโต
ไม่ต้องเปิดธรรมะหรอกจิตใจพวกท่านยังไม่ดีเลยจะฟังทำไมธรรมะ
สัมมาสัม พุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธเจ้า
เอาไปเปิดให้กสดินแดงทำไม
ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ไม่ต้องมาเปิดให้พวกผมฟังหรอก
ท่านได้ปรารภฝากมาถึงพุทธบริษัททั้งหลาย
เปิดไปจิตใจดีเปล่าจิตใจสะอาดหรือเปล่าเปิดอะ
เพื่อจะได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ
เชิญครับหลังจากจัดม็อบมานะครับว่าสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่เราออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ แต่เราไม่ได้โดนทางเจ้าหน้าที่นะครับบีบกดเราอะไรต่างๆนะครับทำให้เราโดนในวันนี้ หลายๆท่านก็ต้องหยุดงานมาด้วยหลายๆท่านก็ต้องไม่ได้ทำงานเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้นะครับ เราจะทำให้เห็นว่าสิ่งที่เราเรียกร้องในวันนี้ มันต้องทำให้ได้ครับ เราอดทนต่อประเทศที่มีรัฐบาลอะไรแบบนี้มานานแล้ว เราไม่อยากให้พี่ๆตำรวจนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ได้เข้าใจในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราเรียกร้องนะครับในวันนี้นะครับเพราะเราต้องการเรียกร้องอะไรนะครับเช่นสามข้อเรียกร้องครับคือประยุทธ์ต้องลาออกนะครับ แก้ไขรัฐธรรมนูญครับ สิ่งที่เราเรียกร้องมันจะเป็นผลดีต่อในอนาคตนะครับตอนนี้เราก็จะเดินไปที่สภ.กลางเมืองนครราชสีมานะครับ เพื่อมารับทราบข้อกล่าวหานะครับ เดี๋ยววันนี้ที่ว่าเดินนะครับ ก็มีจุดประสงค์หลักคือ อยากให้ปล่อยเพื่อนเราที่โดนจับครับเพราะว่าการออกมาเรียกร้องไม่ควรที่จะโดนทำร้ายหรือว่าจะโดนจับโดนกระทำความรุนแรงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็วันนี้ครับมีทางเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีโดนดำเนินคดีด้วยนะครับ ที่มัน กฎหมายอะไรกันเนี่ยพรกฉุกเฉินคงไว้เพื่อที่จะ จับม็อบหรือว่าไว้ควบคุมโรคกันแน่นะครับ ร่วมให้กำลังใจพวกเราได้นะครับ เราจะเดินไปที่สภ.กลางเมืองนครราชสีมาในวันนี้นะครับ ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยใครให้กำลังใจชู3 นิ้วได้ครับผมใครที่ไม่ว่างมาก็ไม่เป็นไรติดตามไลฟ์สดได้จากเพจโคราช Movement นะครับ
ตัสสะภะคะวะ
ตอนนี้ สภ.เปิดสวดมนต์ใส่เรา <laughs> นะก็แผ่เมตตาหรืออะไรผมไม่ทราบนะก็ดีใจนะที่น้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามา
สัม พุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ
ผมพูดเลยนะครับพูดตรงนี้เลยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ไม่ต้องเปิดธรรมะหรอก ไม่ต้องเปิดธรรมะหรอกจิตใจพวกท่านยังไม่ดีเลยจะฟังทำไมธรรมะ
สัมมาสัม พุทธัสสะ
จะเปิดทำไม
บัดนี้
ทำร้ายผู้ชุมนุมบาดเจ็บ
จะได้น้อมนำโอวาทธรรมคำสอน
เอาไปเปิดให้กสกรุงเทพทำไม
ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า
เอาไปเปิดให้กสดินแดงทำไม
ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ไม่ต้องมาเปิดให้พวกผมฟังหรอก
ท่านได้ปรารภฝากมาถึงพุทธบริษัททั้งหลาย
เปิดไปจิตใจดีเปล่าจิตใจสะอาดหรือเปล่าเปิดอะ
เพื่อจะได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ
น้อมนำคำสอนอะไรตอนนี้
ขอจงตั้งใจฟังให้สบาย
ที่ดินแดงเขาน้อมทำไหม
หายใจเข้าก็สบาย
ออกมาอ้างออกมาเถ ประชาชนเขาเจ็บไปกี่คน
หายใจออกก็สบาย มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมให้สบาย
แล้วก็มาบอกอีกว่าตำรวจก็บาดเจ็บและประชาชนล้มเจ็บตายไปกี่คน
หายใจเข้าสงบเย็นสบาย
ตอนนี้จะทำ performance art นะครับ
หายใจออก ก็สงบ
เราเตรียมตัวดูได้เลย
เย็นสบาย เราหายใจเข้าสบาย
ที่เราทำ performance art ในการที่
ออกสบาย ก็เป็นบุญเป็นกุศล
โยนเสียนี้เพราะพวกเราโดนป้ายสี
ทุกลมหายใจเข้าออก
ที่เราโดนดำเนินคดีโดนป้ายสีจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคือสิ่งที่เรากำลังทำ
นัตถิสันติ เหมือนที่ท่านทรงสอนเรา
ขอเชียร์ให้กับคนที่โดนหน่อยเร็ว
พระพุทธเจ้าท่านทำใจสบายอย่างไร เราก็น้อมใจของเรา
เผด็จการจงวินาศ
ให้มีความสบายอย่างนั้น
เผด็จการจงวินาศ
ให้ใจของเราเย็น ให้ใจของเราเบิกบานผ่องใส
ปล่อยเพื่อนเรา
ให้ใจของเรา
ปล่อยเพื่อนเรา
มีความสุข
ปล่อยเพื่อนเรา
รู้ตัวทั่วพร้อม
ฟังเอาไว้วันนี้พวกเรามาเรียกร้องสิทธิประชาธิปไตย
ให้สบาย